พี่น้องมา <laughs> ขนเขาไว้ ขนเขาไว้ โอ้ย <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้ว ได้เวลาไปเก็บแตงโม ไปเก็บแตงโม ไปไป เข็นไป ลูกน้องนำหน้าก่อนแล้ว <sighs> พ่อลาวเก็บไว้แล้วครับ เอาขึ้นไปแล้วสองเที่ยว ลาวว่ายังอยู่ประมาณสองเที่ยวนี่ล่ะพี่น้อง ปลูกไปยาวไปพู้นล่ะครับ พ่อกับแม่ลาวปลูกไว้ พู้น พู้น ไฮ่ทางพู้นก็สิแม่นบักแตง บักถั่ว แล้วก็ข้าวโพดครับผม นะ ระวังเด้อ <laughs> เข็นล้อไประวังเหยียบบักโมนำ ไปตามคลองนั่นแหละ เบิ่งแน่พี่น้องพู้นนะ หน่วยมัน โอ้ย โอ้ย พี่ สองหน่วยบุญแห่งใหญ่ เพราะว่าเพิ่นฮ้องกะ พอลาวฮ้องกะเก็บขึ้นไป บ่ทันได้หลายปานใดนะครับ มันก็เริ่มเก็บ มันก็ยังมีแต่หน่วยใหญ่ๆแน่อยู่ครับตอนนี้พู้นนะ <coughs> หุ่นไล่นกไล่กาครับผม ยังกะเว็นก็ได้มาเฝ้า กากะหลาย ใส่แล้วกองไว้ใส่ เอ้า ลาวคือว่าเอากองไว้แถวกลางพุ้นละมั้ง เลยหุ่นไล่กาไปพุ้นละ พี่น้องมึงนะ หลายเด้อครับ มีหลายพันธุ์ มีตอร์ปิโด แตงโมกินตะลา นี่แต่ว่าแบบแหลมๆแบบนี้ ใส่ละ นี่ หน่วยแหลมๆเรียวๆจังซี้จักหน่อยเพิ่นเอิ้นพันธุ์ นี่เพิ่นเอิ้นพันธุ์ตอร์ปิโดครับ แตงโมตอร์ปิโด นี่ แตงโมตอร์ปิโด หน่วยแหลมๆจังซี้ พี่น้อง พุ้นครับ หลายกระจายไปพุ้น มีอยู่บ่ ลาวว่ายังสองสามกอง บ่แม่น เฮาเก็บขึ้นใส่ล้อเลย เอาเฟืองฮองแล้ว บ่ได้ใส่ท่อ เฮาบ่ได้หิ้วไกล พี่น้อง เฮาก็ทยอยเก็บนิดเดียว โอ้ หน่วยใหญ่หน่วยน้อยคละกันไปครับ อุ้ย เก็บถ่าเด้อ พุ้น คาดว่าพุ้น ลาวคุ้มไว้พุ้นก็สิแม่นเด้อ <laughs> ไปเบิ่งพุ้นก่อนพี่น้อง แดดมันฮ้อนแฮงครับ แล้วก็เอาเฟืองคุ้มไว้แน่ อีหยังแน่นะครับ โอ้ บ่แม่นน้อยเด้อกองนี่ <laughs> พอละว่าอีกสองเที่ยวมันบ่แม่นเด้อนี่ ป๊าด พี่น้อง พู้นน่ะ <laughs> หลายเด้อครับ หลาย หลาย ครับพี่น้อง เอาขึ้นไปเที่ยวละส่ำนี่แหละครับ เอ้ย เอาจั่งลงมาเอาอีก อึบ เอ้ย จั่งค่อยมาขนครับ สิประมาณสามเที่ยวครับมื้อนี้ พอเราเอาขึ้นไปแล้วสองครับ อึบ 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 โอ้ย โอ้ย ครับ เพิ่นกำลังสิตกดินแล้ว มาพี่น้อง หน่วยบักโม นี่ตัวหน่วยงามๆ ครับ โอ้ย ตัวหน่วยงามๆ งามๆ ขนโมนำกันครับผม ตัวหน่วยงามๆ เดี๋ยวกระทอขึ้นมานำบ่ มันจั่งสิง่าย จั่งเอาลงมานำ ขนบักท้อครับ แต่พี่น้องมึง ต้นข้าวโพดนำแม่แล้ว นึกว่าแม่เราอยู่สวนมาสั่งงัวก็เลยเข้าบ้าน ไปให้แม่บ้านรถสุกพี่น้อง ไป <laughs> บ่ไป พี่น้อง ใต้ฮ่มสะแบง โอ้ ดอกแดงเต็มต้นเลยเด้อพี่น้อง ครับผม มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พาพี่พาน้องมาขนบักโม ไปขนบักโมนำกันก่อนพุ้น ตะเว็นกำลังสิตกดินแล้วครับทางพุ้น สวัสดีครับผม